ตอนนี้เราจะทำการ first flight นะครับเอาลองเร่งนิดนึงทำงานยัง โอเคโอเคครับ เรามาดูกันนะครับผมพร้อมยังครับ เอายัง
เอาละครับพร้อมแล้วก็ได้
สาธุเจ้าที่เจ้าทางเทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาทั้งหลาย
ขอ ตรงๆนะ
อ่าอย่างนี้นะครับเราไปมุมนี้ไปยัง พร้อมไปเลย เป็นไง เยี่ยมครับนี่แหละครับการเฟี้ยงที่ดีนะครับผมมันก็จะทำให้ความสูญเสียน้อยลงครับเหลือแต่การบังคับนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็อยู่นู่นเลยครับ
เพื่อนๆครับสำหรับการ first flight เจ้า Zohd นะครับผมเป็นไปอย่างราบรื่นเลยครับผมเพราะว่าตัวนี้นะครับประกอบมาถึง สี่ห้า ลำแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับค่อนข้างที่จะนิ่งเลยครับเพราะว่าเราใช้แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับทำให้
อุ้ยตรงมากเลยอ่ะ
บินดีกว่าเดิมอีกครับ
อาการดีเลยใส่แบต ห้าพัน นะครับ น่าจะได้ยี่สิบนาทีครับ
คราวนี้นะครับก็มาถึงการดีดสวิตช์นะครับผม Return to Home นะฮะจะเป็นยังไงครับจะร่วงหรือไม่ร่วงยังไงครับมาดูกันครับผมว่าจะรอดไหมนะครับกลับบ้านเองครับไป
เอาละเนี่ยดีตรงนี้เลย เปรี้ยงเขาให้ครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ return มาแล้วครับมาแล้ว ปรากฏว่ากลับมาบินแล้วครับผมวนแล้วครับเข้าลูกศรหน่อยครับดู stick นี่ปล่อยนะครับผม
ผลปรากฏว่าเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับผมตอนนี้นะครับ
เนี่ยมันจะวนอยู่ มันจะวนขวาวนขวา
ลำนะครับก็กลับมาบินอยู่เหนือหัวของเรานั่นเองครับผมซึ่งทำให้ตรงนี้นะครับผมเป็นที่สบายนะครับสำหรับคนขับนะครับผมคนบังคับนะครับก็สามารถไปทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะครับผม
นี่ครับ ผ่านท้องฟ้าโอ้ มันชัวร์ครับในเรื่องการประกอบ วิ่งนะครับผม วิ่ง จี พี เอส นี่ครับไม่ร่วงไม่หล่นนะครับผมบินอยู่เงี้ยจนแบตหมดนะครับตอนนี้เราก็ไปกินข้าวทำอะไรได้ เออเริ่มมึนแล้วนะครับตอนนี้เยสดูนะครับผมนี่ครับวางสวิตช์นี่ครับกะว่าจะเปิดรถแล้วก็นอนหลับขนของสักนิดนึงนะครับยกกินน้ำสักนิดนึง
น้ำอยู่น้ำน้ำฮะ
ส่วนลำเป็นไงครับโน่น ไม่สนใจ นะครับ ทิ้งไว้ burn แบตสักนิดนึงแบตมันเยอะ แบตมันหนัก
เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับในว่าเหลือเท่าไหร่
อืมไม่รู้จะทำยังไง อืม
โอ้โห แบตยังเหลือสี่กว่าอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห
ห้าพันอ่ะ อืมแบตแม่งห้าพันอ่ะ
บินกันยาวครับบอกเลยครับตัวนี้นะครับ
อันนี้มันมันจะคุมความเร็วอยู่ประมาณห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง อยู่ในโหมด อาร์ ที แอล นะครับหลังจากที่ไปพักกินน้ำมา โอ๊ยไออีกแล้วอ่ะ
นี่แหละครับคือข้อเสียของคนที่เล่นปีกบินนะครับก็คือสามารถไปกินน้ำกินท่ากินข้าวนะครับจะอยู่ตรงไหนดีสวิตช์กลับมาเองนะฮะเหมาะมากครับกับการบิน long range บินไกลนะครับผมแล้วยิ่งได้แบตแบบนี้นะครับผมบอกเลยครับว่ายาวมากๆนะครับตอนนี้นะครับปีเตอร์นะครับก็ชิลครับเพราะว่าเจ้าตัวลำนะครับก็บินมาบนหัวนะครับวนนะครับ
หัว ต่ำอีกได้ไหมเฉียวอีกได้ไหม
ได้ยินเสียงแบบนี้นะครับหวานเจี๊ยบเลยครับลองดูลำกันดูครับว่าสวยขนาดไหน
ดูปีกดูท้าย
โอ้ฟ้าไปครับดูครับผม
แต่เราก็กลัวต้นไม้เราด้วย
ทรงของซูนะครับเป็นทรงล้ำๆนะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับ Dark นะครับผม เอ็กซ์ แอล ไซส์ขนาดพอเหมาะแบบนี้เกาะอากาศเป็นอย่างดีครับผม
เครื่องตัดหญ้า
ตอนนี้นะครับก็อยากจะฟังเสียงหวานๆสักนิดสักหน่อยครับว่าเสียงเป็นยังไงกันบ้างครับเรามาดูกันครับลำสวยๆแบบนี้
ตามอีกตามอีก เออ โอ้โห สวยงามครับพี่น้อง
ตอนนี้นะครับจะลงกันแล้วนะครับแต่ใช้วิธีการรับครับผม
มาแล้วลงไม่ได้ เอาแล้ว
วิธีการรับนะครับคงจะไม่ work แล้วครับเพราะว่าลมไม่มีครับตอนนี้นิ่งเลยครับทำให้เครื่องบินนะฮะไวกว่าเดิมครับซึ่งคิดว่าน่าจะอันตรายนะครับตอนนี้ต้องลงกับพื้นแล้วครับมาดูกันครับ
นี่เลยเบาๆเลย ข้ามหัวเข้ามาก่อนเลย เนี่ย ลงมานี่เลยแล้วข้ามมาย่าฝั่งนี้ มาอีก เออปล่อยเลย สวยงามครับ
ดีนะข้างล่างเราใส่ กันกระแทกเอาไว้
รถไฟครับพี่น้อง
วันนี้กะกะมา first แบบว่าเออหญ้ารกๆแต่หารูใหม่ตัดแล้วตั้งแต่เมื่อวานเรียบร้อยเลยครับ
เออ เออ ยังไงครับดูครับทุกอย่าง เชล
เฮ้ยใบหัก
ฮะ
ใบหัก
ไหน
ใบหัก
ไม่หรออ๋อหักเก็บ
หักไปข้างหลังเอ้าไม่ใช่อะใบพับ
หักเก็บ หักเก็บไง
นี่ นี่เขาเรียกว่าเป็น
เออสภาพดี first flight เออ
ระบบ
first flight มันต้องแบบนี้เออ
ระบบ safety ระบบ safety
ทุกอย่างนี่ปั๊บชัวร์
ต้อง
โอ้ส่งงานครับ ฝากไว้ให้คิด คิดอะไรครับฝากไว้ให้คิดคิดอะไรครับคิดตังค์เฮ้ย
แจม ดูแลดุจญาติมิตรแต่คิดเงินขอบคุณครับ